หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลได้ประกาศยื่นใบลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแล้วโดยเป็นรายล่าสุดหลังจากเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานายเทวัญ ลิปตพัลลภรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีประกาศลาออกจากตำแหน่งโดยจะไปยื่นใบลาออกต่อเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้โดยเป็นการเปิดทางให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีการปรับคณะรัฐมนตรี โดยเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นหัวหน้าและสมาชิกพรรครวมพลังประชาชาติไทยท่ามกลางกระแสข่าวว่าผลงานไม่เป็นที่พอใจของพรรคที่แก้ไขปัญหาผลกระทบจากโควิด -19 ได้ล่าช้าไม่ทันสถานการณ์กระทบผู้ว่างงานและประชาชนแต่ในช่วงนั้นหม่อมราชวงศ์จตุมงคลยังไม่ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีโดยทางพรรครวมพลังประชาชาติไทยเตรียมเสนอชื่อนายอเนกขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแทน ก่อนหน้านี้กลุ่มสี่กุมารก็พร้อมใจกันลาออกประกอบด้วยนายอุตตมะสาวนายนอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายสุวิทย์เมสินทรีย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและนายกอบศักดิ์ภูตระกูลอดีตรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีตามมาด้วยนายเทวัญ ลิปตพัลลภรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและล่าสุดคือหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล ด้านโฆษกพรรครวมพลังประชาชาติไทยนายเขตรัฐเหล่าธรรมทัศน์แจ้งกับสื่อมวลชนว่าทางพรรครวมพลังประชาชาติไทยและบุคลากรของพรรคที่ยังคงมุ่งมั่นทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากพรรคอยู่ในกระทรวงแรงงานได้รับการติดต่อจากสำนักงานนายกรัฐมนตรีว่าอดีตหัวหน้าและสมาชิกพรรครวมพลังประชาชาติไทยได้ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแล้วในช่วงเย็นของวันนี้แต่ทางพรรคและบุคลากรยังไม่ได้รับเอกสารยืนยันอย่างเป็นทางการแต่อย่างใด